กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC สหายคนเมือง channel หมดสุผู้สุคนนะครับ วันนี้มาเจอกับผมเช่นเก่าเช่นเคยครับ ช่องสหายคนเมือง channel ครับ อันนี้ก็เป็น EP 3 นะครับ ที่ว่าเราจะได้ปาพ่อแม่พี่น้อง FC ไปเยี่ยมชม วัดเก่า หรือว่าวัดร้างที่อยู่ใจกลาง ป่านะครับ ที่บ้านปงหมู่11ตำบลบ้านเอื้อมอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ เราเคย ถ่ายมา3ครั้งแล้วนะครับ3 EP นะครับ พระธาตุม่อนจงนะครับ ตอนนี้เป็นก็ได้บูรณะใหม่นะครับ เป็นครั้งที่3แล้วนะครับ โดยเราก็จะได้ปาพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ยังติดตาม คลิป วัดพระธาตุม่อนจงคลิปนี้เราไปชมว่าตอนนี้เปิ้นได้สร้างไปถึงไหนแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินขึ้นบันไดนาคไปนะครับ วัดร้างนี่อายุ เกือบ100ปีนะครับ เป็น วัดร้างอยู่กลางป่านะครับ กลางป่าหมู่บ้านเลยนะครับ มีพระครูวิมล นะครับ เจ้าคณะ ตำบลบ้านเอี่ยมเขต2นะครับ เจ้าวัดวัดบ้านซ้ำครับ เป็นคนดูแลอยู่นะครับ ตอนนี้ นี่ครับ ครับ ตอนนี้เปิ่นก็ได้บูรณะเกือบเสร็จแล้วครับ ได้ประมาณ 90% นะครับ อีก 10% นะครับ เปิ่นก็จะได้ ฉลองนะครับเดี๋ยวหาวันใดเปิ่นสร้างเสร็จเดี๋ยวผมจะไปถ่าย ให้ดูอีกครั้งนะครับ ครับผมวันนี้ก็อ่านถ่ายข่าวๆไว้ก่อนนะครับถ้าเสร็จเมื่อใดผมก็จะไปถ่ายอีกรอบนะครับ วันนี้ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีลาก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเช่นเก่าเช่นเคยนะครับ เพื่อบ่พลาดคลิปตอนต่อไปนะครับ ว่าเราจะไปทางไหนนะครับ วันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ